ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่ เข้าใจคุณมากกว่าเดิม ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคมค่ะ สิ้นเดือนกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าเดือนใหม่กันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังกันด้วย
ค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศยังคงต้องติดตามค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
วันนี้นะคะถ้าจับสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในหลายประเทศนะคะก็สร้างอิทธิพลแล้วก็ผลกระทบแตกต่างกันไปนะคะอย่างทางด้านของจีนเองเนี่ยนะคะมีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นในหลายเมืองนะคะจนกระทั่งกระทบกับสายการบินที่จะมีการบินไปมาระหว่างจีนเนี่ยนะคะทำให้ต้องแคนเซิลไปหลายสายการบินแล้วก็หลายเที่ยวบินเลยทีเดียวละค่ะท่ามกลางนะคะณปัจจุบันนี้อีกหลากหลายประเด็นที่โจมตีไปที่จีนนะคะอย่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์บอกว่าอยากจะให้จีนเนี่ยเปิดโอกาสนะให้เจ้าหน้าที่จาก UN เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ซินเจียงด้วยนะคะซึ่งก็เป็นประเด็นที่อ่อนไหวสำหรับทางด้านของจีนนะคะที่มีต่อนานาประเทศด้วย
ต้องบอกว่าในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ยังคงต้องติดตามนะคะ วันนี้ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อของบ้านเรา 5,000 กว่ารายเลยนะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันกทมมีการผ่อนคลายหรือว่าปลดล็อกในหลายสถานที่แล้ว แต่ว่าเรายังคงต้องระมัดระวังกันอยู่ด้วย รวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจค่ะที่ทางด้านของวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะปรับตัวดีขึ้นได้ช่วงไตรมาสที่ 1 ปี 2566 นั่นเท่ากับว่าเราอาจจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงแบบนี้กันอยู่อีกสักระยะหนึ่งเลย
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากังวลใจนะคะแต่อย่ากังวลจนเกินไปนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ประเมินบนตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็สมมติฐานที่อยู่ณปัจจุบันนะคะถ้าสถานการณ์ในอนาคตดีขึ้นก็อาจจะมีการประเมินภาพรวมเศรษฐกิจกันครั้งใหม่ได้ละค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะเราไปดูกันบ้างดีกว่าความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตนะคะหรือพาสปอร์ตที่มีการลงทะเบียนว่าเราได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้การเดินทางระหว่างประเทศนั้นกลับมาคึกคักปรากฏว่าล่าสุดค่ะทางด้านของอังกฤษเองนะคะมีการเปิดเผยในเรื่องนี้นะคะบอกว่าเรื่องของพาสปอร์ตวัคซีนโควิด
ค่ะ
-19 อาจจะเป็นหมันละค่ะสาเหตุหลักๆก็เป็นเพราะว่าติดในข้อของกฎหมายนะคะแถมยังมีข้อร้องเรียนในเรื่องของจริยธรรมอีกด้วยโดยประเด็นดังกล่าวนะคะหนังสือพิมพ์ Daily Telegraph ได้มีการรายงานค่ะว่ารัฐบาลอังกฤษกำลังพิจารณาระงับการใช้พาสปอร์ตวัคซีนโควิด -19 หลังจากมีข้อจำกัดทางด้านกฎหมายหลายประเด็นเลยนะคะซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอังกฤษกำลังทบทวนเรื่องนี้และก็บอกว่าแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะนำมาใช้เลยทีเดียวละค่ะโดยมีการระบุผ่านแถลงการในอีเมลนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการและยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ประเด็นนี้สร้างความวิตกกังวลให้กับพรรคอนุรักษ์นิยมของอังกฤษรวมไปถึงสมาชิกพรรคฝ่ายค้านและกลุ่มคุ้มครองสิทธิพลเมืองในขณะที่นายกรัฐมนตรีของอังกฤษอย่างนายบอริส จอนสันก็บอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงปัญหาด้านจริยธรรมในการออกใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยมีข้อถกเถียงนะคะว่ามันอาจเป็นการจำกัดสิทธิ์ของผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยนอกเหนือจากนี้ องค์การอนามัยโลกเองก่อนหน้านี้นะคะยังแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยต่อการใช้วัคซีนพาสปอร์ตในการเดินทางจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นธรรมและมีคำถามด้วยนะคะว่าการที่ใช้วัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยวัคซีนจะช่วยระงับการแพร่เชื้อไวรัสได้หรือเปล่าในขณะที่ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าถึงวัคซีนได้ค่ะ
ต้องบอกว่าวัคซีนนี่ถือว่าเป็นความจำเป็นนะคะเพราะว่าถ้าเรามีการฉีดกันแล้วมันจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ด้วยหลายประเทศเนี่ยก็มีการเตรียมที่จะนำเข้าหรือว่าอาจจะมีการเจรจากันเพื่อมีการขอวัคซีนกันด้วยนะคะล่าสุดทางด้านของเกาหลีใต้บอกว่าเดี๋ยวจะมีการนำเข้าวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจากสหรัฐค่ะเพื่อที่จะนำมาฉีดให้กับประชากรของเขานะคะแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ด้วยค่ะโดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้นายคิมบูคยอมมีการเปิดเผยค่ะเกาหลีใต้จะได้รับวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจากสหรัฐอเมริกาสำหรับฉีดให้กับประชาชน 1 ล้านคนในสัปดาห์นี้หลังสหรัฐเขาให้คำมั่นนะคะว่าจะบริจาควัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับกองทัพเกาหลีใต้ซึ่งถือเป็นจำนวนที่มากกว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ค่ะว่าจะบริจาคให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของเกาหลีใต้ 550,000 รายในระหว่างการประชุมกับประธานาธิบดีมุนแจอินเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยทางด้านของรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะยังคงมุ่งมั่นที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอย่างครอบคลุมรวมทั้งหาแนวทางที่จะกระตุ้นให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนมากขึ้นประกาศให้ประชาชนที่ได้รับวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 และอย่างน้อย 1 โดสไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนอกจากนี้ผู้ที่ได้รับวัคซีนโดสแรกแล้วจะได้รับอนุญาตให้รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่มากขึ้นในสถานที่สาธารณะได้ค่ะโดยรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะเขาตั้งเป้าที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้อย่างน้อย 70% ของจำนวนประชากร 52 ล้านคนภายในเดือนกันยายนนี้จากปัจจุบันที่ระดับ 7.7% เตรียมพร้อมสู่การผ่อนคลายมาตรการกักตัวในเดือนตุลาคมค่ะหากประชาชนกว่า 70% ได้รับวัคซีนโดสแรกแล้ว
ค่ะก็เป็นความพยายามของเกาหลีใต้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของท่านผู้นำนะคะมุนแจอินก็เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการระบุถึงการพูดคุยด้วยนะคะบอกว่าอยากจะให้เกาหลีใต้เนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะผลิตวัคซีนโควิด -19 ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะรอติดตามค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะเราไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งประเทศที่กำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 แล้วก็อยู่ใกล้บ้านเรามากๆนั่นก็คือทางด้านของมาเลเซียนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีการประกาศภาวะล็อกดาวน์ซึ่งส่งผลทำให้เกิดความวิตกกังวลนะคะเพราะว่ามีการล็อกดาวน์กันตั้งแต่
ค่ะ
1-14 มิถุนายนนี้นะคะโดยสถานการณ์ดังกล่าวค่ะกดดันทำให้ตลาดหุ้นมาเลเซียในเช้าวันนี้ทรุดตัวลงไปกว่า 1.5% ค่ะ แล้วก็ระบุบอกว่าเรื่องของการแพทย์นี่ก็อยู่ในขั้นวิกฤตด้วยเช่นเดียวกันแหละค่ะนายแพทย์นูระอิชาม อับดุลเราะห์นะคะ อธิบดีกระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียเปิดเผยค่ะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่รุนแรงขึ้น ส่งผลทำให้มีผู้ป่วยใหม่สูงเป็นประวัติการณ์ในมาเลเซีย ซึ่งอาจจะต้องบีบบังคับให้แพทย์ต้องสงวนเตียงไว้สำหรับผู้ป่วยที่มีโอกาสรอดมากกว่า แนวโน้มนี้มีเกิดขึ้นนะคะ ก่อนที่จะมีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์ที่จะใช้กันในวันพรุ่งนี้ถึง 14 มิถุนายน เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังจากที่มีผู้เสียชีวิตจากโควิดมากเป็นประวัติการณ์ในเดือนพฤษภาคมที่ 1,144 ราย ในขณะที่ผู้ติดเชื้อใหม่ในวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นกว่า 9,000 ราย ทำสถิติสูงสุด 5 วันติดต่อกันนะคะ ทำให้ระบบสาธารณสุขของมาเลเซียนั้นใกล้ถึงจุดล้มเหลวนายแพทย์นูราอิชามได้ออกเตือนค่ะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนนั้นอาจจะทำให้มาเลเซียเผชิญสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด การประกาศภาวะล็อกดาวน์ทั้งประเทศนี้กดดันนะคะทำให้ตลาดหุ้นทรุดตัวลงค่ะ มากที่สุดเมื่อเทียบกับตลาดเอเชียแปซิฟิกนะคะ ซึ่งทางด้านของนายไบรอันตันนักเศรษฐศาสตร์จากบาร์เคลย์สิงคโปร์ระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีการปรับลดประมาณการ GDP ของเศรษฐกิจมาเลเซียนะคะจากเดิมเนี่ยมองที่ 6.5% เหลือเพียงแค่ 5.5% เท่านั้น ในขณะที่ธนาคารกลางมาเลเซียนั้นประเมินการเติบโตเอาไว้ที่ 6-7.5% ค่ะ
ตัวเลขของเขาผู้ติดเชื้อค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะเลยมีความจำเป็นที่จะต้องล็อกดาวน์กันด้วยค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาแก้ไขกันได้ก็คือในเรื่องของการฉีดวัคซีนที่ตอนนี้เราอยากจะฉีดกันแต่ว่าก็อาจจะยังมีหลายๆคนหรือว่าหลากหลายความคิดเห็นนะคะที่ยังมีความลังเลใจแหละ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนแล้วจะดีไหมประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะดังนั้นตอนนี้เราเลยอาจจะเห็นในเรื่องของมาตรการจูงใจหรือว่าโปรโมชั่นจูงใจที่จะให้คนเนี่ยฉีดวัคซีนได้ด้วยหนึ่งในนั้นนะคะก็คือสายการบินแควนตัสค่ะที่บอกว่าหากใครมีการฉีดวัคซีนแล้วนะคะจะมอบตั๋วเครื่องบินฟรีให้ด้วยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแคมเปญนะคะในการรณรงค์ให้คนหันมาฉีดวัคซีนหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีสายการบินก็ใช้วิธีการนี้เช่นเดียวกันค่ะโดยทางด้านของสายการบินแควนตัสแอร์เวย์นะคะมีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าสายการบินกำลังพิจารณามอบบัตรกำนัลเที่ยวฟรีหรือว่าไมล์การเดินทางให้กับผู้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วเช่นเดียวกับบริษัทอื่นๆที่ได้ออกโปรโมชั่นสร้างแรงจูงใจในการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นให้การเดินทางทั่วโลกกลับมาเป็นปกติอีกครั้งโดยผู้โดยสารของสายการบินแควนตัสที่ฉีดวัคซีนครบทุกโดสอาจได้รับเครดิต royalty ฟรีค่ะโดยโปรแกรมนี้นะคะจะสิ้นสุดในปี 2564 ซึ่งคาดว่าจะพอดีกับช่วงที่โครงการฉีดวัคซีนของออสเตรเลียเสร็จสมบูรณ์แม้ออสเตรเลียจะประสบความสำเร็จในการควบคุมเชื้อไวรัสนะคะแต่ว่าโครงการฉีดวัคซีนทั่วประเทศของเขาไม่คืบหน้าค่ะมีประชาชนเพียง 3.7 ล้านคนจากทั้งหมด 26 ล้านคนที่ได้รับฉีดวัคซีนโดสแรกแล้วขณะที่เมืองเมลเบิร์นนะคะก็มีคำสั่งให้ล็อกดาวน์เป็นรอบที่ 4 ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะหลังพบว่าผู้ติดเชื้อมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งประชาชนในหลายประเทศนะคะตอนนี้มีความไม่มั่นใจถึงประสิทธิภาพของวัคซีน ส่งผลให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเป็นไปได้ล่าช้าค่ะ ด้วยเหตุนี้บริษัทต่างๆ ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะได้รับประโยชน์จากการเปิดประเทศ จึงได้ยื่นมือเข้ามาสร้างแรงจูงใจให้กับประชาชน อย่างก่อนหน้านี้นะคะ United Airlines เขาก็ได้มีการเสนอให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้ว มีโอกาสลุ้นรางวัลเที่ยวบินฟรี 1 ปี ขณะที่แอปพลิเคชันหาคู่อย่าง Tinder เขาก็ได้มีการมอบข้อเสนอพิเศษค่ะสำหรับผู้ใช้งานที่ฉีดวัคซีนแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะแต่ละบริษัทนะคะหรือว่าแต่ละประเทศแต่ละรัฐนะคะของในแต่ละประเทศก็พยายามที่จะจูงใจแล้วค่ะให้คนออกมาฉีดวัคซีนกันให้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะกอบกู้ให้วิกฤตครั้งนี้ผ่านพ้นไปโดยเร็วนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาประเมินดีกว่าเดือนมิถุนายนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะคะจะมีภาพรวมต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างค่ะ
คุณย่ากินให้ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ 99 ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆ แค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
บัตรเดบิต Less SCB เลือก Choice ที่ใช่ไว้ใช้ชีวิต
Powering the future, empowering the people. Go.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะ อย่างที่เรามีการพูดคุยกันมานะคะว่าวัคซีนอาจจะถือว่าเป็นพระเอกนะคะที่จะมาช่วยแก้ไขในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของภาพรวมการลงทุนกันด้วยนะคะ ตลาดหุ้นก็มองว่าถ้ามีการฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมดัชนีเป้าหมาย 1,600 จุดที่นักลงทุนฝันกันไว้
อืม
ก็อาจจะไปแตะได้นะคะ แต่ว่าจะมีปัจจัยอะไรด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าทิศทางตลาดหุ้นในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไร วันนี้เก็บคำสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันด้วยนะคะ จากการที่เราได้สัมภาษณ์กันผ่านรายการ Market Today ค่ะ
ครับ
ค่ะมาประเมินภาพรวมการลงทุนกันซะหน่อยนะคะในเดือนพฤษภาคมนะคะจริงๆแล้วเราก็กังวลกันมาตั้งแต่สักเมษายนแล้วว่า
ครับผม
Sell in May and go away จะเกิดขึ้นไหมและจะรุนแรงแค่ไหนแถมมีการปรับพอร์ตการลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติอย่าง MSCI ด้วยมาวันนี้กรอบการเคลื่อนไหวตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมากว่า100จุดนะคะแล้วก็ขึ้นมายืนอยู่ใกล้ๆระดับ 1,600 จุดได้เนี่ยถือว่าดีกว่าที่เราคาดเอาไว้ไหมคะพี่สุเชษฐ์
จริงๆแล้วถ้าไม่คิดกรณีที่ดัชนีลงไปที่
ค่ะ
1,000 กับ 501 จุดเนี่ยนะครับดัชนีนั้นมีกรอบอยู่ประมาณ
ค่ะ
1,530 จนถึง 1,570 นะครับเป็นกรอบที่เล่น
ค่ะ
40 จุดเท่านั้นเองแต่วันนั้นที่มีอุบัติเหตุในเรื่องของลงไปที่ระดับ 1,501 จุดเนี่ยนั่นเป็นอุบัติเหตุพอเกิดขึ้นแป๊บเดียวก็กลับมาหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากรอบเป็นไปตาม
ค่ะ
ในแง่ของสภาพโดยปัจจัยทั้งหมดก็โอเคยอมรับได้
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มองว่าถ้าเกิดกรอบของดัชนีตัวนี้ในแง่ก่อนหน้านี้เนี่ยปัจจัยที่มีส่วนผลกระทบเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกาว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นต่างนะครับอันนั้นเป็นทำให้นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมั่นใจกับสภาพของตลาดมากนักก็มีลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นสิ่งที่พบได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือตัว
ค่ะ
foreign นะครับการลงทุนของชาวต่างชาตินะครับที่ยังเป็นเน็ตขายอยู่ตลอดเวลา นะอาจจะเป็นปัจจัยที่จะต้องติดตามนะครับแล้วลักษณะการขายเนี่ยยังเป็นการขายอย่างต่อเนื่อง ถ้ายังไม่มีปริมาณการซื้อเข้ามานะครับโดย ไม่สามารถที่จะเป็นลักษณะการซื้อระดับพันล้านขึ้นมา ในช่วงนี้ไปได้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นลักษณะของกรอบแต่ทีนี้อาจจะขึ้นไปที่ระดับ 1,600 ได้แต่ก็จะไม่แข็งแรงนะครับจะมีลักษณะของการผันผวนอยู่ตลอดเวลาสาเหตุเป็นเพราะว่า
ค่ะ
ในแง่ของความคิดก็มีอยู่ปัจจัยอยู่สองด้าน ด้านในเนี่ยนะครับด้านในประเทศเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับโควิดที่มีการขยายมาอยู่ในรอบสาม
ค่ะ
ในระลอกสามเนี่ยมันทำให้ลักษณะของตลาดเนี่ยเป็นลักษณะการอ่อนตัวแล้วก็มีคลัสเตอร์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาปริมาณคนเนี่ย เพิ่มมากขึ้นทำให้ต้องหยุดในแง่ของการทำกิจการทางด้านการนิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเลยทำให้ตลาดเป็นลักษณะของความไม่แน่ใจอันนี้เกิดขึ้นภายในแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดในเดือน มิถุนากรกฎาได้มีการปูพรมในแง่ของการฉีดวัคซีนได้ มีผมเชื่อว่าในแง่ของวัคซีนคงเข้าได้เต็มที่ละนะครับในมิถุนายนกรกฎาคมก็จะทำให้ความมั่นใจเกิดขึ้น
ค่ะ
ในแง่ของต่างประเทศนั้น ในแง่ของโควิดในต่างประเทศนั้นแม้ว่าจะเห็นมีเพิ่มขึ้นมาก มากก็ตามเนี่ยแต่ได้ มีปริมาณ ลดลงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเลขทางเศรษฐกิจในหลายๆประเทศเนี่ยก็ขยับหนีทางที่เพิ่มขึ้นขณะนี้ กำลังมานั่งกังวลกันอยู่ว่า ในแง่ของตัว เศรษฐกิจ มันไปร้อนแรงหรือเปล่าอันนี้เป็นในแง่ที่แม้ว่าเฟดจะพยายามที่จะออกมาบอกว่าเขายังไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ตามแต่ก็ยังเป็นข้อที่จะต้องติดตามกันต่ออันนี้ผมว่าประเด็นนี้มันคงต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีลักษณะของการร้อนแรงเนี่ยก็จะทำให้มีแรงขายในลักษณะของตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมกับ การเทรดคริปโตนะครับในแง่ของตัวคริปโตเองก็จะเป็นลักษณะของการแกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับทำให้เกิดความไม่มั่นใจในขณะเดียวกันเนี่ยในแง่ของตัวกลุ่มอุตสาหกรรมในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งมีลักษณะความผันผวนค่อนข้างมากนะมันเลยทำให้
ค่ะ
ในตลาดต่างประเทศเป็นลักษณะของการหมุนเวียนนะครับผมเข้าใจว่าถ้าในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเนื่องจากผลการงานครั้งนี้ออกมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับถ้าเราตัดในเรื่องของการที่เกิด ในแง่ของในบ้านเราที่มีคลัสเตอร์3เนี่ยเราจะมองในทางดีที่ดีมากมองต่อไปว่าใน3เดือนข้างหน้าเนี่ยผลการดำเนินงานถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วจะดีกว่าก็หมายว่าปีต่อปีจะดีกว่าแต่ในไตรมาส3ต่อไตรมาส2อาจจะเป็นลักษณะทรงๆตัว
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยก็ยังเป็นในทิศทางค่อนข้างยังเป็นในทิศทางค่อนข้างดี ถ้าได้มีการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับแล้วผมว่าในไตรมาส3เนี่ยจะมีปัจจัยบวกในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้น ในเดือนมิถุนายนเนี่ยผมว่าเป้าหมาย
ค่ะ
1,600 เนี่ยน่า จะเป็นเป้าหมายที่ถูกทำลายนะครับแล้วก็สามารถที่จะยืนต่อเนื่องไปได้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้า อย่างที่กลับเรียนครับว่าถ้าตัวฟอเรนนั้นสามารถกลับมาในทิศทางที่เป็นซื้อได้นะครับนั่นหมายความว่าฟอเรนจะมีความรู้สึกว่าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
การเชื่อตะเกียอเมริกาไม่ได้กังวลแล้วนะสองอันนั้นคือภายนอกละอันนี้สองภายในบ้านเราคงไม่มีอะไรที่ทำให้เขากังวลแล้วนะและเป็นสองปัจจัยเดียวมันจะทำให้ดัชนีเนี่ยสามารถขยับขึ้นไปเหนือกว่า
ค่ะ
1,600 ได้อันนั้นเป็นปัจจัยที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นถึงอยาก
ค่ะ
จะฝากเพื่อนนักลงทุนที่ฟังรายการอยู่ที่ดูรายการอยู่เนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราเห็นตัว Foreign เป็นลักษณะของการจะเปลี่ยนจากเน็ตขายมาเป็นเน็ตซื้อนะครับอันนั้นน่าติดตามเลย
เริ่มตามต่อได้
นะครับอันนั้นน่าจะเป็นเอาหน้า follow ได้เลยตรงนั้นแต่ถ้าตอนนี้ยังถามว่ากรอบน่ากลัวไหม
ค่ะ
foreign จะขายยังน่ากลัวไหม ผมคิดว่า เนื่องจากตัว foreign เนี่ยเป็นลักษณะของการลงทุนที่หาความปลอดภัยมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเพิ่มน้ำหนักในแง่ของตัว
ค่ะ
foreign ยังขายยังต่อเนื่องขายเป็นระดับ 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน 4,000 ล้านเนี่ยก็ควรจะถอยรับมากกว่าที่จะ ไล่สู้กับเขานะครับเพราะว่าแรงขายมันยังมีความไม่มั่นใจยังมีอยู่ครับผมครับ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงิน อัดแน่นข้อมูลตลาดทุน ทันโลกเทคโนโลยี ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุน พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ต้องบอกว่าตอนนี้ภาคธนาคารพาณิชย์รวมไปถึงภาคเอกชนมีการจับไม้จับมือกันนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการให้ผ่านพ้นในช่วงของสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ในช่วงนี้ไปให้ได้ค่ะอย่างล่าสุดธนาคารกรุงเทพนะคะก็ออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันว่าตอนนี้ธนาคารมีหลากหลายมาตรการเลยนะคะที่จะรองรับผู้ที่ได้รับผลกระทบสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นค่ะโดยทางด้านของธนาคารกรุงเทพค่ะจะเน้นเชิงรุกนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบการและมีการตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อ 15,000 ล้านบาทค่ะ ทางด้านของคุณชาติสิริโสพลพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าที่ผ่านมาธนาคารกรุงเทพได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจนับหมื่นรายที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้โดยล่าสุดที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังออกมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูและมาตรการพักทรัพย์พักหนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกที่ 3 เจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงเทพได้เร่งออกไปพบลูกค้าผู้ประกอบการธุรกิจทั่วประเทศเพื่อให้คำแนะนำและสร้างความเข้าใจในมาตรการดังกล่าวเพื่อให้ลูกค้าได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ซึ่งธนาคารตั้งเป้าการปล่อยสินเชื่อ 15,000 ล้านบาทจากมาตรการดังกล่าวค่ะโดยธนาคารกรุงเทพจะช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบธุรกิจตามสถานการณ์ของลูกค้าแต่ละรายซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ช่วงคือช่วงแรกช่วยเหลือในเรื่องของสภาพคล่องเพื่อให้ลูกค้าสามารถประคับประคองกิจการและพนักงานของตัวเองไว้ได้ช่วงที่ 2 เมื่อธุรกิจเริ่มกลับมาฟื้นตัวลูกค้ามีความต้องการเงินทุนหมุนเวียนเพื่อพัฒนาบริการและผลิตสินค้าธนาคารจะสนับสนุนในเรื่องของ working capital และช่วงที่ 3 เมื่อธุรกิจดำเนินไปได้ระดับหนึ่งอาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง business model ให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปธนาคารก็พร้อมสนับสนุนให้ลูกค้าสามารถดำเนินการได้ตามแผนโดยยืนยันถึงจุดยืนของธนาคารกรุงเทพในการเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านที่พร้อมเคียงข้างและสนับสนุนลูกค้าในทุกช่วงเวลาผู้ประกอบการธุรกิจที่สนใจสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ธุรกิจสัมพันธ์หรือสาขาหรือสำนักธุรกิจของธนาคารกรุงเทพทั่วประเทศเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือผ่านทาง www.bangkokbank.com Bangkok Bank Line Official หรือโทร 1333 หรือ 026455555 ค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะก็สามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารกรุงเทพละค่ะไปดูกันต่อนะคะในมุมมองของผู้ที่มีการบริหารจัดการด้านความมั่งคั่งกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์นะคะเผยข้อมูลรายงานความมั่งคั่งและไลฟ์สไตล์จากทั่วโลกประจำปี 2021 ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์จำกัดเปิดเผยรายงานความมั่งคั่งและไลฟ์สไตล์จากทั่วโลกประจำปี 2021 ที่จัดทำโดยจูเลียสแบร์โดยนำเสนอข้อมูลผลการวิเคราะห์ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและบริการต่างๆที่สะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคในกลุ่มผู้ที่มีความมั่งคั่งระดับสูงหรือ High Net Worth Individual HNWI ใน 25 เมืองสำคัญทั่วโลกพบว่าราคาสินค้าที่สะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ของผู้ที่มีความมั่งคั่งทั่วโลกเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ 1.05 โดยทวีปเอเชียยังคงเป็นภูมิภาคที่มีมูลค่าการบริโภคที่แพงที่สุดในโลกสำหรับกลุ่ม HNWI ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของราคาการบริโภคระดับไฮเอนด์ของภูมิภาคนี้ อย่างไรก็ตามการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้ผู้บริโภคมุ่งมั่นและตระหนักถึงการซื้ออย่างมีจริยธรรมและยั่งยืนมากขึ้น คุณวลิตพัฒน์ ธรณวิไกรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์จำกัดกล่าวว่าจากรายงานความมั่งคั่งและไลฟ์สไตล์จากทั่วโลกประจำปี 2021 พบว่าการลงทุนคือสิ่งจำเป็นในช่วงที่ผ่านมาถือว่าค่าใช้จ่ายสำหรับการรักษาไลฟ์สไตล์ที่สะดวกสบายและความเป็นอยู่ที่ดีนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนดัชนีแสดงให้เห็นว่ามูลค่าสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้นโดยเป็นผลจากค่าเงินเฟ้อความผันผวนของสกุลเงินและผลกระทบจากกฎระเบียบในท้องถิ่นรวมถึงอัตราภาษีการรักษาระดับความมั่งคั่งในระดับที่เคยทำมาอาจไม่เพียงพออีกต่อไปเพื่อรักษาระดับความมั่งคั่งนั้นไว้กลุ่ม HNWI จึงต้องมีความเชื่อมั่นและยังลงทุนต่อไปบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์พร้อมที่จะนำความเชี่ยวชาญโดยมีทีม Expert Advisory ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนที่มีความรู้และมีประสบการณ์ความสามารถด้านการบริหารความมั่งคั่งที่ได้มาตรฐานของจูเลียสแบร์ให้คำแนะนำและคำปรึกษาแก่ลูกค้าคนสำคัญเพื่อช่วยให้ลูกค้าสามารถประเมินผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนเพื่อส่งต่อความมั่งคั่งให้กับรุ่นถัดไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายงานนะคะที่ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จะเอามาทำเป็นบทวิเคราะห์หรือว่าแม้แต่ออกแบบรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ
ค่ะการรักษาวินัยทางการเงินก็เป็นสิ่งสำคัญพอๆกับการรักษาวินัยทางด้านการลงทุนนะคะการเผชิญความผันผวนในระยะสั้นนั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกตกอกตกใจนะคะแต่ถ้าหากว่าลงทุนระยะยาวแล้วสามารถที่จะสร้างโอกาสผลตอบแทนที่มั่นคงให้กับพอร์ตของท่านได้แล้วค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ